สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน meetfresh นะคะ
อยากจะถามอะค่ะว่าจุดเริ่มต้นของร้านนี้เนี่ยค่ะมาจากอะไรคะ
ร้านเนี่ยเป็นร้านที่มาจากไต้หวันสัญชาติไต้หวันเลยค่ะวัตถุดิบของเราเนี่ยมาจากไต้หวันทุกอย่างเลยแม้จะเผือกก็ไม่ใช่เผือกของไทยนะคะเป็นเผือกที่มาจากไต้หวันนำเข้ามา วัตถุดิบเนี่ยทำวันต่อวันเลย สดใหม่ค่ะ
แล้ว คิดว่าจุดแข็งของร้าน meetfresh นี่คืออะไรคะ
วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเป็นเพื่อสุขภาพนะคะเป็นธัญพืชทานได้เรื่อยๆไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ
อ๋อค่ะได้ข่าวว่าขนมก็คือจะหวานน้อยเพื่อเป็นแนวเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานแล้วไม่ต้องรู้สึกว่าผิดเลยนะคะทานได้เรื่อย
meetfresh นี่เป็นแบรนด์สัญชาติไต้หวันเหรอคะที่
ๆใช่ค่ะตอนนี้มีถึง800สาขาทั่วโลกแล้วนะคะที่ไทยเนี่ยก็จะมีประมาณ7สาขาแต่ของหลาสาขาที่นี่นะคะเดอะมอลล์งามวงศ์วานชั้น C หน้าลิฟต์แก้วเนี่ยค่ะ
ค่ะคือขนมของที่นี่นะคะก็จะเป็นขนมที่เป็นแนวเพื่อสุขภาพทานแล้วสบายใจใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะต้องมาลองกันนะคะตอนนี้ใครคิดถึงไต้หวันนะแวะมาหาหลาได้ที่นี่เลยนะคะ
อืม
อาหารเพื่อสุขภาพราคามิตรภาพเข้าถึงได้เปิด10 โมงปิด3 ทุ่มค่ะทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะยังไงก็แวะมาชิมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ meetfresh ค่ะ
อันนี้คือน้ำแข็งเฉาก๊วยนะคะเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะคะ ใส่เฉาก๊วยลงไปนะคะเฉาก๊วยเป็นเฉาก๊วยที่มาจากไต้หวันเลยนะคะเป็นสูตรของไต้หวันจะมีความหนุบหนับ ไม่เหมือนกับเฉาก๊วยไทยนะคะ เราก็จะใส่ทาโร่เบาลงไป นี่ราดนมลงไปนะคะ พร้อมรับประทานแล้ว
สั่งมากินหลายรอบแล้วค่ะ ชานมเคี้ยวหนึบๆนะคะ อร่อยมากเลย ครั้งนี้มากินครั้งที่3แล้วค่ะ อร่อย แล้วก็ใครที่กลัวหวานนะคะ ไม่ต้องเลย อันนี้รสกลมกล่อม แล้วก็ไม่หวานมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบหวานอะไรเงี้ยค่ะ และข้างใต้เนี้ยค่ะ มันเคี้ยวแล้วมันแบบหนึบๆ อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย มาทีไรก็ต้องสั่งนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าทาโร่บอลนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ รับรองว่า คุณจะไม่ผิดหวัง
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ทูฟูค่ะทูฟูพุดดิ้งเบอร์ 2ค่ะ
อืม อืม
จะมีบาร์รี่แล้วก็มันหวานในมันหวาน อันนี้น้ำเชื่อมทาโร่บอลโอ้น้ำเชื่อมเต้าหวยค่ะ
อืม เหลืองๆนี่เป็นมันเหรอคะ
ใช่ค่ะมันหวาน
อ๋อมันหวาน
ตัวทานก็แบบบาง
อันนี้เป็นซอสอะไรอะคะ
ซอสมะม่วงกับซอสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อคนละฝั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีทั้งแบบสตรอเบอรี่เฉยๆแล้วก็มะม่วงเฉย
อ๋อ
ๆอ๋อ
ตอนนี้คล้ายๆพวกบิงซูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคล้ายกัน
แต่ว่าเป็นซอสแบบผลไม้สดชื่นเนาะ
ใช่ค่ะเปรี้ยวๆหวานืๆแล้วซอสเราก็ปั่นเอง
อ ม อืม ทำสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อด้านบนเนี่ยจะเป็นไอศครีมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมะม่วง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสตรอเบอรี่ ซอสของเราเนี่ยค่ะทำใหม่วันต่อวันหมดเลยนะคะ
อืมอันนี้เป็น signature ของทางร้านเลยไหมคะ
อันนี้อะคะก็เป็นลำดับต้นๆนะคะเมนูของทางร้านมีหลากหลายมาก
อืม เมนูของทางร้านมีกี่เมนูคะ
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ ต้องมาดู <laughs> แวะมาทางร้านดูนะคะ
อื ม
ความหลากหลายเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ เรามาทานกันเลยนะคะ
ใหญ่มากค่ะ
มีบ้างเหรอ
อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรคะ
อันนี้เป็น shaved ice สตรอเบอรี่ mango นะคะ
อือหือน่ากินมาก อันนี้อ่ะ
อันนี้เมนูเต้าฟูนะคะ เบอร์ number 2เป็นข้าวบาเล่แล้วก็มันหวานไต้หวัน
อืม
ว้าว อลังการมากเลยอ่ะ
ขนมอร่อยมากเลยค่ะ เป็นขนมเพื่อสุขภาพนะคะ คนรักสุขภาพกินได้เลยค่ะ
สิคะถึง
ดูสิคะดึกดึงน่าทาน เย็นชื่นใจ สตรอเบอรี่นะคะ แต่คนไม่ได้สตรอเบอรี่
อ๋อคนเผือกใช่ไหม
ของเผือกยังไม่สั่งเลยค่ะ
<laughs>
หอมมากสดชื่นมากเลย
ชอบเมนูนี้มากเลยทุกคนนี่นี่นี่ให้ดู อร่อยมากสดชื่นแล้วก็มีแบบสองฝั่ง เป็น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็มะม่วง มาชิมกันนะอร่อยจริง
สตรอเบอรี่เขาแบบว่าไม่ได้แบบเศษๆนะคะ แบบว่าชิ้นใหญ่ๆ ตุ่มๆค่ะ ต้องมาลองค่ะ
มาลองนะเมนูแบบเยอะแล้วราคาก็แบบ ไม่แพงอ่ะกลางๆแบบกินได้ทุกวันอ่ะ
ไม่ต้องไปไต้หวันเลยค่ะ มาที่นี่
ใช่ ใครคิดถึงไต้หวันมาที่นี่เลยนะแบบ
ใช่ใช่ไม่ต้องเสียค่าตั๋วบินไปเลยค่ะ
บรรยากาศใช่รสชาติใช่หมดเลยแต่คนอ่ะคนไม่ใช่ค่ะ
ปอม ย้ำ ย้ำเดี๋ยวที่ไหนเนี่ย ที่ไหน
<laughs> ที่เดอะมอลล์งามวงวานชั้น 4หน้าลิฟต์แก้วนะทุกคน
ค่ะวันนี้เห็นว่าเพื่อนๆมาทานกันแล้วเพื่อนๆชอบเผือกค่ะเลยจัดเผือกปั่นให้เลยนะคะ
อืมเป็นเผือกไต้หวันเหรอคะ
เป็นเผือกมาจากไต้หวันนำเข้ามาจากไต้หวันค่ะละมุนลิ้นมากต้องลองเลยนะคะ
โอ้